คือผมเข้าไปเรียนไม่ค่อยมีความสุขกับการเรียนเท่าไหร่ ก็เลยแบบงั้นลองขายของออนไลน์ดูผลไม้ปิ่นโต ยอดขายมันก็หลัก10 ล้านแล้วครับ เราอยากไปออฟไลน์บ้างมาทำตัวตู้ vending ข้างในจะเป็นผลไม้สด 100% เริ่มต้นที่ประมาณ 55 บาท ซึ่งยังไม่มีที่ไหนทำครับ เรื่องทำธุรกิจไม่ค่อยหนักใจหนักใจเรื่องเรียนมากกว่า <laughs> พอเริ่มแบ่งเวลามันจะต้องทำงานด้วยและเรียนไปด้วยอะไรเงี้ยมันจะเริ่มยากนิดนึงแล้วแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราทำธุรกิจต่อมาได้เนี่ยก็คือเรา happy กับการทำธุรกิจ มันก็เลยเป็นแรงผลักดันให้เราทำ develop เวลามีลูกค้ามาชื่นชมว่าของค่อนข้างโอเคนะ ผู้รับรับไปแล้วชอบผลไม้มากๆเลยไอ้ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยเรามาถูกทางแล้วคือผมเข้าไปเรียนแล้วผมไม่ค่อย happy เท่าไหร่ รู้สึกว่ามันเอาความรู้ตรงนั้นมาใช้ยังไง มันไม่เห็นผล มันไม่เห็นภาพ ก็เลยแบบงั้นลองขายของออนไลน์ดู ก็เห็นเทรนด์กำลังมาประมาณสัก10 ปีที่แล้ว ญาติเนี่ยเป็นคนนำเข้าผลไม้มาเนี่ยผมก็พอมีความรู้บ้าง เราเห็นเทรนด์ว่า healthy น่าจะกำลังจะมา ก็เลยแบบงั้นเราลองมาทำตรงนี้ ตอนนั้นผมเริ่มมีลูกค้าเยอะแล้ว เริ่ม manage ไม่ไหวแล้ว มันเหลืออีกประมาณสัก 7-8 วิชาเราก็เลือกว่าเราก็ drop ตรงนั้นไป แล้วก็มาจับตรงนี้แทนโหทะเลาะกันนานเลยครับทะเลาะกันนานก็บอกว่าเลือกที่ทางนี้ดีกว่าได้ไหมเพราะว่าลูกค้ากว่าจะหามาได้มันยากอะไรเงี้ยแล้วตัวเลขมันมาแล้วด้วยโชคดีที่บ้านค่อนข้างเชื่อใจเพราะว่าต้องบอกว่าตัวเลขมันเห็นผลแล้ว เราเริ่มจากการขายผลไม้เนี่ยแหละครับในออนไลน์ค่อยๆมีฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้นจนเราได้รับ feedback ลูกค้ามาว่าอยากได้เป็นพร้อมทานเอาไปให้กลุ่มลูกค้าเยี่ยมไข้การใช้ปิ่นโตเนี่ยที่สะดวกไปถึงผู้รับก็สามารถเปิดทานได้เลยปิ่นโตเรามีทั้งหมด3ไซส์ผลไม้ใส่ได้ตั้งแต่4ชนิดถึง8ชนิดสามารถ custom ข้างในได้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่590 บาทเป็นผลไม้นำเข้าพร้อมกับเขียนการ์ดแล้วก็บริการจัดส่งให้ได้ถึงที่เลยจริงๆตอนนั้นเริ่มทำประมาณสัก2ปีมั้งครับตัวเลขยอดขายมันก็หลัก10ล้านแล้วครับ เหมือนเขาซื้อ service ที่ไปถึงผู้รับเลย เขาเลยไม่ได้เกี่ยงเรื่องราคา คอนเซปต์ของแบรนด์ก็เลยเน้นความสนุกเพื่อให้เข้าถึงง่ายขึ้น เป็นตัวตุ๊กตาน่ารักน่ารักลุงเบนนะครับก็คือหมายถึงว่าเป็นชาวสวน เหมือนเราอ่ะเป็นตัวแทนของชาวสวนที่หาผลไม้แหล่งดีๆจากหลายๆประเทศทั่วโลกมารวมอยู่ที่กล่องนี้ทำเฉพาะออเดอร์ทำเสร็จปุ๊บตัดแล้วก็ส่งเลย เพราะว่าพวกนี้เก็บได้ไม่นาน เรียงเป็น layer มันทำให้สีอะค่ะผลไม้มันเตะตาไม่ดึงดูดมากขึ้น เราอยากไปออฟไลน์บ้าง เปิดสาขา 5 สาขา เราไม่ได้เก่งเรื่องหน้าร้าน ไม่ได้เก่งเรื่องมอนิเตอร์ เรื่องพนักงานที่หน้าร้าน ก็ทำให้ตัวเลขมันไม่ได้ ก็เลยพับโปรเจกต์ทำตัวตู้ vending เราไม่เก่งเรื่องคนนะ ธุรกิจนี้ไม่ต้องใช้คน อยู่ในโหมด healthy ด้วย เพราะเป็นผลไม้ปั่น ผมเชื่อว่าตู้ตัวนี้มันช่วยแก้ปัญหาได้เยอะเลย ทั้งเรื่องคนที่ไม่เคยทำธุรกิจ ทั้งเรื่องคนที่บริหารคนไม่เป็น คือแค่เราเอาตู้ไปตั้งมันก็เป็นเครื่องที่ทำเงินให้เราได้ ตัวตู้อะครับข้างในจะเป็นผลไม้สด 100% กดเสร็จมันก็จะตกลงมา แล้วก็เอาแก้วเนี่ยไปยิง QR code จะมีตู้สำหรับการปั่นจะได้สมูทตี้ออกมาตัว QR code มันพิเศษตรงที่ว่าเราระบุระยะเวลาในการปั่นได้ ระบุน้ำที่จะใส่เข้าไปได้ ซึ่งยังไม่มีที่ไหนทำครับ ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 10 เมนู เริ่มต้นที่ประมาณ 55 บาท แล้วก็แพงสุดอยู่ประมาณสัก 75 ครับแต่เดี๋ยวจะมีเมนูอื่นๆออกมาเรื่อยๆเป็นปั่นสด เราจะเอาไปตั้งตามพวกโรงพยาบาลออฟฟิศคอนโดอย่างเงี้ยแล้วก็เราอ่ะมีอยู่2 option ก็คือ 1 ซื้อแฟรนไชส์ไปได้ตัวตู้แล้วก็ได้แบรนด์น้ำผลไม้ไปด้วยกับ 2 คือเราขายตู้ขาดเลยอยากได้เป็นชานมไข่มุกปั่นตัวเครื่องเราก็ขายให้ได้ ถ้าเป็นตัวแฟรนไชส์อะครับอยู่ที่ 650,000 สัญญา 4 ปี ถ้าเป็นตัวเครื่องที่ซื้อขาดอยู่ 980,000 แต่ก็คืออาจจะต้องมี MOU ว่าห้ามไปทำเหมือนหรืออะไรเงี้ยเพราะเรามีสิทธิบัตรผมมานั่งดีดตัวเลขนะครับผมจ้างพนักงานเดือนหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณต่ำๆก็คือ 12,000 สาขาหนึ่งต้องมี 2 คน ปีหนึ่งก็อยู่ประมาณ 200,000 กว่าบาทละซึ่งตู้ผมอ่ะมัน break even อยู่แล้วร้านมันเปิดได้ 24 ชั่วโมง ตัวพื้นที่ตู้ถ้าเราขายไม่ดีมันก็ move ได้เราก็ไป location อื่นๆแต่ว่าความเสี่ยงมันก็จะต่ำหน่อย แล้วมันแก้ pain point เราหลายๆอย่าง ผมว่าข้อที่1เลยครับคือสินค้าต้องดีแล้วก็โดนใจลูกค้า 2 ก็คือว่า Marketing ก็ต้องดี ผมเองอ่ะไม่ได้เป็นคนที่ขายของที่ถูกที่สุด ผมเชื่อว่าผมเป็นคนที่ขายของที่คุ้มค่าคุ้มราคากับลูกค้าที่ยินดีที่จะจ่าย เพราะว่าของถูกบางทีเราขายไปอ่ะโอเคมันอาจจะแบบอุ้ยราคาหวือหวาน่าสนใจลูกค้าเข้ามาเยอะ แต่มันก็อยู่ได้แค่short term แป๊บเดียวแล้วก็ไม่สร้างฐานลูกค้า แต่ถ้าเราแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้จริงๆอ่ะผมว่าสินค้านั้นไปได้ในระยะยาว คู่แข่งเข้ามาเราอยู่ได้เพราะจำภาพเราว่าเราเป็นใครเราขายอะไร แล้วทำไมเขาถึงต้องมาซื้อเรา ผมว่าชีวิตอะมันไม่ได้ประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จหรอก มันอยู่ที่ว่าเราอยากที่จะเรียนรู้ต่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งวันนี้มันยังอยากเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ อยากจะหาสินค้าใหม่ๆ หานวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาในตลาด จริงๆ เป้าหมายสูงสุดของผมก็คือว่าอยากให้คนเป็น top of mind ของคนที่เวลาจะซื้อของขวัญซื้อของฝาก <laughs> ยอดขายก็อยู่ประมาณ 40 30 40 ประมาณเนี้ยครับผม